การที่เราจะลดไขมันในเลือดโดยที่เราไม่ต้องพึ่งยามีไหม
อย่างแรกนะครับก็คือลดการกินไขมันเลวก่อนนะครับนะ
ไขมันเลวมีอะไรคะมีอะไรคะอาหารที่เป็นไขมันเลว
ใช่ครับ ทุกอย่างที่อร่อย <laughs> ไขมันเลว
ทุกอย่างที่อร่อยทุกอย่างที่มันมันทุกอย่างที่เรากินของทอดที่มันอร่อยอร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ ครับอ่ะของทอดนะครับทุกอย่างนะที่ใช้น้ำมันไม่ดีน้ำมันไม่ดีมีอะไรมีพวกน้ำมันพืชแปลงรูปนะครับผมยกตัวอย่างก็คือน้ำมันทานตะวันน้ำมันคาโนล่าน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มน้ำมันดอกคำฝอยที่ไม่ใช่สกัดเย็น
ค่ะ
นะครับผมย้ำใหม่นะว่าน้ำมันพืชส่วนใหญ่ที่เราเห็นในขวดเหลืองๆใสๆเขาไม่ใช่น้ำมันพืชจริงๆเขาคือน้ำมันเมล็ดพืชที่ผ่านกระบวนการการใส่ solvent หรือว่าทานสารทำละลายสารคงสภาพสารแต่งกลิ่น deodorize ผ่านเป็น10ขบวนการกว่าจะได้เป็นขวดใสๆไร้กลิ่นใช่ไหมครับน้ำมันพืชที่เราทำอาหารกันกินเนี่ยไม่มีกลิ่นแล้วก็โอ้โหแบบ shelf life นานมากหรือว่าสามารถตั้งไว้ในห้องได้ไม่บูดเลยนะครับดังนั้นน้ำมันเหล่านี้ผมอยากจะให้ทุกๆท่านเปลี่ยนเป็นน้ำมันธรรมชาตินะครับเช่นอะไรโมกเช่นน้ำมันมะกอกสกัดเย็นนะครับอันนี้งานวิจัยโหเยอะมากแล้วก็แพทย์ทุกสาขาฟันธงว่าช่วยลดไขมันเลวได้ไขมันเลวมีอะไรอีกไขมันเลวมีในมาการีนแล้วมาการีนมีในไหนน่าจะเบเกอรี่แทบจะทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้อเมริกาเขาแบนพวกมาการีนนะครับพวก trans fat นะครับไขมันเลวก็คือ trans fat ทุกอย่างนะครับตอนนี้ประเทศไทยน่าจะเริ่มตามอเมริกาก็คือน่าจะเริ่มแบนแล้วนะครับดังนั้นทุกท่านต้องระวังพวกเบเกอรี่นะครับพวกเค้กไอศครีมต่างๆนะครับคุกกี้ก็ตัวดีเลยของอร่อยทุกอย่างคือของอร่อยทุกอย่างมีไขมันเลวนะครับไขมันเลวมีอยู่ในไหนอีกนะครับมีอยู่ในเนื้อสัตว์แปลงรูปไส้กรอก นะครับลูกชิ้นโบโลน่าแฮมนะครับหรือว่าอะไรที่มันผ่านการแปรรูปเยอะๆไขมันเลวจบไปแล้วนะครับทีนี้ไขมันขึ้นได้อีกจากอะไรนอกจากการกินไขมันเลวน้ำตาลอะไรที่เพิ่มคอเลสเตอรอลของเรานะครับโดยเฉพาะไตรกลีเซอไรด์นั่นก็คือผลิตภัณฑ์จากพืช นะครับผลิตภัณฑ์จากพืชเช่นข้าว ข้าวมาจากพืชไหมนะครับเบียร์โอ้นะครับผลไม้หวานนะครับเส้น
เส้นพวกเส้นเส้นต่างๆแป้งเส้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
Yes อ๋อเส้นทุกอย่างเลยครับ
อ่า เส้นทุกประเภทเลย
ผัดไทยก๋วยจั๊บนะครับวุ้นเส้นมีนะครับทุกอย่างพอเรากินไปแล้วแป้งเหล่านี้ไม่ได้ถูกเปลี่ยนเป็นคอเลสเตอรอลหรือว่า LDL นะแต่จะถูกเปลี่ยนไปเป็นไตรกลีเซอไรด์ซึ่งไตรกลีเซอไรด์นี่คือ
อ
แย่มาก
ืม
นะครับไตรกลีเซอไรด์คือไขมันพอกตับไตรกลีเซอไรด์คือเพิ่มการตายจากทุกสิ่งอย่างนะครับอาหารจำพวกแป้งนะครับจำพวกน้ำตาลที่มาจาก ผักพืชและผลไม้จะล้วนแต่ถูกเปลี่ยนไปเป็นไตรกลีเซอไรด์หมดเลย
ผักด้วยเหรอคะ
ผักหัวถูกต้องครับ
เอาผักหัว
ใช่ผักหัวคืออะไร พวก potato หรือว่ามันสำปะหลัง ข้าวโพด เผือกนะครับผักหัวเนี่ยก็กินได้แต่กินน้อยๆแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครไตรกลีเซอไรด์สูงๆก็ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ดีเลยก็คือ เบียร์ เหล้าแอลกอฮอล์นะครับพวกนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงปี๊ดเลยนะครับเป็นสาเหตุที่ไขมันพอกตับนะครับไขมันพอกตับไม่มีอาการนะแต่พอมีอาการแล้วตับแข็งตับกลายไปเป็นมะเร็ง มาจากไขมันในเลือดสูง
อืม มันสะสมไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งคือน้ำผักและผลไม้ครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆทุกท่านเฝ้าระวังหลายคนบอกหมอไหนบอกกินน้ำผลไม้น้ำผักดีนะครับดีถ้าท่านปั่นทั้งลูก
ค่ะ
ปั่นทั้งผัก
ก็คือเอากากมาด้วยไม่ใช่เอาแต่น้ำ
yes ใช่ครับนะต้องมีเนื้อต้องมีกากถ้าจะให้ดีมีเปลือกด้วยแต่ว่าใจเย็นๆเปลือกเนี่ยใจเย็นๆผมหมายถึงเปลือกแอปเปิ้ลเปลือกสาลี่
อ่าค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เปลือกทุเรียน
ไม่ใช่แบบบางประเภทไม่เอาเปลือกมากินไม่ได้อันนั้นก็ทิ้งไป
โอเค ใช่ครับเนาะถ้าใครอยากจะทำน้ำผักผลไม้ขอเป็นปั่นทั้งลูกแต่ถ้าจะให้ดีอยากจะให้กินแบบเคี้ยวเพราะการที่เรากินแบบเคี้ยวกระตุ้นให้เราอิ่มด้วยแล้วการดูดซึมของน้ำตาลจะช้าลงกว่าถ้าเราดื่ม
ค่ะ
นะครับ ระวังกาแฟ 3 in 1 พวกอะไรที่มันสำเร็จรูปทุกอย่างนะครับนมข้นหวานน้ำอ้อยอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้ไตรกลีเซอไรด์พุ่งปี๊ดหมดเลย
ก็คือกาแฟถ้าใส่น้ำตาลใส่ครีมเทียมอะไรพวกนี้จะเป็นอันตราย
ทำให้ไขมันในเลือดสูงหมดเลย โหอันตรายมาก
แต่ถ้าเป็นกาแฟที่เป็นกาแฟดำล่ะคะไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ครีมเทียม
ถูกอันนี้ดี อันนี้ดี
โอเค
อันนี้ดี
เราต้องแยกประเภทกันนิดนึง 3 in 1 ก็อีกแบบหนึ่งนะคะ
ใช่ ใช่นะครับกาแฟดำชาเขียวนะครับ ชาดำ
ค่ะ
ชาไทยถ้าอยากทานถ้าท่านอยากทานขอแบบธรรมชาติไม่มีอะไรเลย
ไม่มีน้ำตาล
นะครับ no sugar no cream no fat นะครับโดยเฉพาะพวกครีมเทียมนะครับครีมเทียมนี่คือยาพิษหมอต้องใช้คำว่าคือยาพิษนะครับดังนั้นทานให้น้อยหรือเลี่ยงไปเลยก็จะดี
อืม ค่ะ ค่ะ